ช่อง S O and X Y Z กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันอีกแล้วนะ แต่จะไม่ได้มาสุ่ม Herrscher of Thunder นะครับ เนื่องจากเรามีแล้วอะนะจากคลิปนั้นน่ะ แล้วสืบเนื่องจากคลิปคลิปนั้นที่ได้สุ่ม Herrscher of Thunder ไป ผมก็ได้มาสุ่มตู้สติกมาอีก แล้วก็ได้สติกมากลางกับได้อาวุธไป แล้วเมื่อกี้ดูเหมือนผมถ่ายไปแล้วรอบนึงน่ะ แล้วคลิปมันเสีย ผมได้เปิดไปใช้บัตรฟรีเปิดไปอีกสิบใบ ก็ได้สติกมาบนมา ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่สติกมาล่างอันเดียว ซึ่งเราก็มาลองดูกันเถอะว่าจะได้ไหม ถ้าเกิดได้ภายในบัตรเสบียงหรือบัตรฟรี ก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยแหละนะ มาเริ่มกันเลยเถอะ สิบใบ ผมบอกเลยนะว่าชิวๆ ทุกคนจะไม่มีทางได้เห็นผมเกลืออย่างแน่นอนละคือแบบก็เหลืออีกแค่สติกมาล่างสติกมาเดียวอ่ะ มันไม่มีทางที่ผมจะไม่ได้อยู่แล้วอะนะ เฮ้ย ใจคอเริ่มไม่ดีแล้วสิ แต่ผมเชื่อมั่นนะ จงออกมา เออบ้าบอเอ้ย ทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วย ที่สำคัญคือมีแล้วด้วยนะ ถ้าเป็นอันที่ไม่มีจะไม่ว่าเลย ทำไมต้องเป็นอันนี้ ว้าว เกลือ เขาว่ากันว่านะ คนเราน่ะ ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง ใช่ เออ พูดไม่ออกเลย ยังไงก็ยังมีบัตรฟรีสิบใบ เอาน่ะ อย่าให้ถึงเพชรเลยขอร้องล่ะ อย่า อย่าให้เจ็บถึงเพชรขอร้อง เก็บไว้เปิดตัวอื่นบ้างก็ได้นะพุทธสาธุ ขอร้องละ ออกมาทีเถอะนะ
Coming like a Hellcat.
ก็แบบ อืม ก็แบบบัตรฟรีอ่ะ โอ้โห ชิวละ ก็ชิวๆอะแหละ ก็ไม่ต้องถึงเพชรอะ สวยงามจริงๆเลย อืม จะมีอะไรสวยงามไปกว่านี้ไหมนะ ดีสุดแล้วล่ะ มีครบทุกอย่าง